เพื่อนๆเคยได้ฟังเพลงภาพถ่ายไหมครับ และนี่คือเจ้าของผลงานเพลงภาพถ่ายที่มียอดวิว สี่สิบแปด ล้านครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักเขาอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้คือผักและวัตถุดิบที่เราได้ไปเก็บและไปซื้อมาตอนเย็นตอน check sound นะครับ วันนี้พี่บิ๊กก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เวลาขึ้นงานก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนะครับ เวลาว่างก็มาทำกับข้าวกินกันนะครับ เป็นเมนูนี้แหละครับ เมนูจะรั่วโดงนะครับ เป็นเมนูที่พี่บิ๊กนี่ชอบทำกินมากและชอบกินมากครับ เมนูนี้นี่อร่อยสุดๆเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครัวหลังเวทีครับ วันนี้จานเปามาเยี่ยม
ครับผม
เพราะว่าวันนี้มีเล่นคอนเสิร์ตอยู่ใกล้บ้านนะครับใกล้บ้านจานเปาขับรถมาชั่วโมงเดียวเนาะจานเปา
ไพรบึงไพรบึงครับ
ไปอ่า
ไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ
นี่ แล้วก็ นัดกันว่าจะทำกับข้าวกินกันครับ นี่ไปเดินเก็บ บัวแดง นี่ แล้วก็ผักสะเดาครับทำน้ำพริกกะทิหรือ ชั่วโดงบ้านเรา นี่น้อง มาเด้อกินข้าวอันนี้เป็นคั่วไก่จานเอิร์ธครับนี่นี่สองอย่างนี่อู้น่ากินทุกอย่างเลยนี่ส้มตำจากงาน อันนี้ก็ ผักเอ่อผักข้าวข้าวกล่องจากงานนี่ แต่วันนี้เราก็ไปหุงข้าวเพิ่มเพราะว่ากลัวไม่อิ่มกันครับ
อืม
อืม
ผมขอใส่ใส่สะเดาแล้วผมชอบ ผมชอบ
อืม ผักกระโดน
กระโดน
เก็บตรงนี้เนี่ย รีสอร์ทเขาปลูกไว้ อืมน้อง
รีสอร์ทดาวรีสอร์ทใช่ไหม
อืม ดาวรีสอร์ท
ใช่ ตรงข้ามเซเว่นเลยครับ
หมูเด้อเข้าไป มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เมื่อเรากินข้าวเสร็จ ผมก็ชวนพี่บิ๊กไปเล่นบ้านเด้งดึง อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมไปเล่นรอระหว่างที่เขา check sound นะครับ ผมก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ อะไรที่เคยอยากเล่นตอนเด็กก็มาเล่นตอนโตเอานะครับ เพราะว่าตอนเด็กนี่ยากจนครับ แล้วก็เกิดไม่ทันตอนเด้งดึงนะครับ เพราะว่าเด้งดึงมาทีหลังเรา หลังจากนั้นก็เป็นการขึ้นคอนเสิร์ตของพี่บิ๊กนะครับแล้วก็เล่นในเวลาสองชั่วโมง แล้วก็เลิก แล้วก็กลับไปหาแมงอีนูนต่อครับ
จะมีใครสักคนไหม
ครับผมหลังจากจบงานคอนเสิร์ตตอนเที่ยงคืนก็ใช้เวลาการเดินทางก็ไปถึงที่พักประมาณตีหนึ่ง พี่บิ๊กก็พาไปหาสองแมงอีนูนแล้วจับเขียดต่อครับ
จับอีหนูตั้งแต่แรกเลย
ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่น่ะไปไปรอยที่เราดูน่ะ
นี่มันโดนมันโดน มันโดนนั่นกิน
รอยนั้นน่ะกินเต็มเลย
มันโดนมันแดงกินหมดแล้ว
ไม่ได้สักกำก็
ใช่ไปเอาแมงนูนผมว่านะ
นี่เมฆสามัน
ใช่ใช่
ผสมพันธุ์
อ๋อ
เห็นไหมนี่
มีสาบมีสาบนา
โอ้ แมงสาบสีกัน
ครับสาปลานี่นี่เห็นไหมนี่นี่ยัง
โอ้นี่
นี่
ได้อันนี้อันนี้ได้จริงเนี่ย
อีนุ่นไข่ครับพี่น้อง
โอ้
ต้นนี้นี่นี่
นี่นี่นี่
อู้พี่บิ๊ก
นี่
จะเปาถ่ายต้นนี้เดี๋ยวเพิ่ง
โอ้งานเข้า
ไหน
เดี๋ยวเพิ่ง
ไหนตัวไหน
นี่นี่นี่
นี่
เฮ้ยจันเป้า
โอ
เอาละครับพี่น้อง้ ปาดไอ้เนี่ยไอ้คลิปเรียวอ่ะ
นี่
บาดอ
ปาดอื
อ
อู้อู้อู้บอล
อ โอ้นู่นนู่น
เดี๋ยวนะนี่นี่นี่
ปาดพี่น้อง
อู้มือสิเลย
บอกแล้วผมบอกว่าให้มาจับอีหนูตั้งแต่แรก
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อาจารย์
นอนใต้แบบตรงนี้นะ
มันเพียบเนี่ย เราเราไปเดินรอยแล้วเราเราดูแล้ว
ครับ
เป
อืมิ
ดโอ้โห
เออ มืออ่ะเอาแต่ทีทีละน้อยเดี๋ยวมันบิน
พี่น้อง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 ใจเย็นนะครับ
นี่นี่ โอ้
ใจเย็นนะครับ
วันนี้ก็เลิกคอนเสิร์ตมาเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
ไม่หลับก็นอนครับไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยดีดี
หลับนอน
เวลานอน
ติปเพิ่นให้เป็นแสนเพิ่นแล้วมาส่องแมงอีนู่น
เจอแล้ว
สุดโหนี่
โอเค นี่เราขาดขาด
ต้องส่งพนักงานที่ว่างอ่ะให้เขา
อืม
เดินเรื่องไว้
อ๋อ
นี่ครับ
พวกพี่เน่ต้องให้พี่เน่เดินเรื่องพาลูกน้องไป
เราใช่คอเขาอยู่บ่ เนี่ยตัวหนึ่งจะเปล่า
ไม่กลัวแต่คอน
นี่ครับเนี่ยนี่ช่องนี้นี่
ช่องเม็กเหรอ
เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย
ช่องสกรรม
ไล่ไปพี่พี่ก้มลงอีก
เอ้ย
อ๋อช่องสกรรม
ช่องช่องใส่กระดูกกำแพงวัด นี่ตัวหนึ่งข้างล่างเห็นเปล่าพี่ก็ได้
ผมตึงกล้องแล้ว
นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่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 
โอ้
ป๊าด
อืม
อ้าว
ไม่หรอกผมเก็บได้เยอะแล้ว
เอ
เฮ้
๊
ย
ป๊าด
ขิงขิง
จับมาจับมา
นี่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับใจ
โอ้ไม่ต้องจับ
มันตัวเล็กเกิน
เออแยกกันหากินไป
มาเดี๋ยวผมจับมา
เอา จับแล้วโยนใส่กัน
เห็นไหม
มาพี่เจอนี่
เห็นปะ เนี่ย
ไหนวะนี่
นี่จะไปลงข้างบนนู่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 นดูปลายนู่นนู่น
อ่ะ
นี่นี่
นู่น เดี๋ยวเอาใส่ใส่ไปนี่ นี่
โอ
เต็มเลย
นี่
้
นู่นข้างบนอีกนู่น
โห
นู่น
เฮ้ยอย่าโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอม
อย่าโดนอย่าโดน
มันโดนไอ้นี่
อย่าโดนอย่าโดน
เอาไงเอา
เปิด มันอยู่กับผักอะไรนะผักกลุ่มเนี่ยพี่บิ๊ก
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผัก นมช้ำต่อตัว
โอ้ดะตัวเอานะ
สาม น้ำใจใคร
เออมันบิน
กระกระทบเรียกกระทกรกนี่นี่เจอ
เต็มหน้าดักกล้อง
สี
เดี๋ยวได้อยู่ครับได้ได้ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะให้มันบินไป
่ ข้างล่าง ห้าหก
นี่ครับ ตอนนี้เวลา ตีสามเกือบเอ้ยตีสองเกือบตีสามครับ พี่บิ๊กก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จครับมากับอาจารย์ตุ่มตาม ก็อาจารย์เอิร์ธมือเบสแล้วก็พี่บิ๊กนะครับ ก็ ไม่ใช่ดีดครับ <laughs> คือ คือเวลานี้ยังไม่ใช่เวลานอนเขา ทรงดึกครับตอนนี้นะ
ไปลุยลุยมันเลยไปเลย
เอาแล้ว
ล็อกเป้าล็อกเป้า
เป่าแล้วครับ ตอนนี้จะไปจับเขียดแล้วครับ
เนี่ยโอ้ใช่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 กันเลย
ตอนนี้อยู่อำเภอไพรบึงนะครับ ล็อกเป้าแล้วจะได้ไหม แต่ไม่เคยพลาดครับถ้าล็อกแล้ว ถ้าพี่บิ๊กล็อกแล้วปุ๊บไม่เคยพลาดครับนี่ ของแท้ นี่ของแท้
ของแกนะแจ็คไหน ครับวันนี้ เขียดก็ได้ประมาณ สิบกว่าตัวครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวสะสมไว้ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลุยต่อ
นี่ทีเด็ดทีเด็ด
นี่อีนูนครับได้กินอยู่ครับเนี่ยพอได้ปนอยู่ นี่ไฟตรงไฟ เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
นี่ครับได้เยอะอยู่ครับพี่น้อง หลังจากเลิกคอนเสิร์ตนะพอได้ หาอยู่หากินครับนี่ น้ำพริกที่ทำมาตอนเย็นกันตาม
จังหวะโดงครับจันตามใส่แล้ว
โซรอบลูกอร่อยมาก